อ๋อ
1 มกราคม 52
คือร่างเหล็กที่ทำตรงนี้เลย
คือลังเล็กตรงนี้เตรียมให้มีที่กินเลยใกล้ๆตรงนี้ใกล้ตรงนี้มันก็ลาดตรงนี้ไม่มีที่อ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อไม่ขึ้นลาดตรงนู้นที่นะ
ลาดตรงนี้นี่ลาดตรงนี้ลาดใกล้
อ๋อตรงนี้คือลาดดังเดิมเลย
ครับนี่มาเริ่มเหมือนก็ลาดมันลังไปแล้ว
อ๋อ
ซึ่งมาเริ่มตอนตลาดน้ำกันมาใกล้ตรงนี้กับอุทิศคนจะเป็นเขตน้ำให้
ครับ อืม
มีที่กินตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีที่นอนตรงนี้เราโยมสตรีร่างแรกเลยที่กินตรงนี้ตลาดร่างแรกแต่หลังนี้ก็ตลาดก็ขยับไปตรงโน้นก็มา
อ๋อ เอาก็ย้ายไปนู่นย้ายไปนู่นปือ
นี่เอาลาดเดิมเนี่ยทำเพิงมาทีหลังก็มา2-3 ปีแล้วมาลองนำลงมา
อ๋อ ครับ
ร้านตรงนี้เป็นโฮมสเตย์ต้นแบบ
นี่คือขังร่างเหล็กเลยครับตัวนี้คือบ้านครูนี่ร่างเหล็กเลยนะครับของรัฐรัฐของเหลนนะครับ
ต้นแบบของตลาดที่จะทำตลาดน้ำ ลองเลยครับ
ร่างเหล็กของรัฐของเหลนนะครับ
เลยเขียนว่า โฮมสเตย์ต้นแบบร้านที่ไฟนะทั้งบนเลยนะ
อืมต้นแบบ ใช่
แล้วก็เป็นบ้านที่ก็เรียกว่าอะไรพิพิธภัณฑ์ลังเหล็กด้วย
ครับ
แล้วก็ใช้ของเหล็ก
คือผม
ของตลาดน้ำ
นี่ตัวนี้ผมคิดว่าตรงนี้ทางร่างเหล็กแล้วก็แห้งเหล็กในกองเหล็กนี่เลยนะร่างนี้ร่างมีร่างเดียวนี้
ที่ไม่ถ้าผดข้างบ้านไม่ใช่ลังเหล็กแต่ว่าคนทำตลาด
ไม่คือ
ตอนทำตลาดน้ำ
แกเป็นผลิตภัณฑ์นี้คือนี่ร่างเหล็กแล้วก็ร่างเดียวในนี้ร่างอื่นไม่มีครับใช่ครับแต่ก็เป็นโฮมสเตย์ร่างเหล็กด้วย
เดี๋ยว ใช่พิพิธภัณฑ์ของก็จะมี ใช่
อ่า แต่บ้านนั้นมีมาก่อนแล้วแต่ว่าครูก็เพิ่งมาทำเป็นโฮมสเตย์ที่หลังแล้วไปเป็นตลาดแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์โตมาอีกที่โตยอดอีกที่นึง
ใช่ นำ เป็นต้นแบบให้
ครับเป็นต้นแบบความ
อะไร
สุดยอดเลยครับ
ผมแม่ก็ทำอะไรก็ทำไม่ขึ้นมาเลย
อืม ครับ
ซึ่งแต่ตรงนี้เขาอนุรักษ์
อืม
มันก็จะทำเป็นพานปูน
อ๋อเดี๋ยวจะไอเดี๋ยวนี้ไหวเหมือนเดิมมันนี่
นั่นเป็นพานปูนใช่ไหม
ไอ้นู้นกล้องไม้นู้กล้องไม้อันนี้นี่กล้องเก่ากล้องบานครูเนี่ย
พานปูน นั่นว่าพานปูนใช่ไหมแต่บ้านของครูสายันนี่เขาอ่ะ
ครับ นี่คือครูอนุรักษ์ครับ
จะเป็นบ้านอนุรักษ์
ครับอนุรักษ์ของเขาของโบราณเลย
แต่ว่าหน้าเราต่อไป
ก็ทำไหมเขาจะทำไหมแต่ครูไม่ทำครับโน่นก็ทำไหมโน่นด้านโน่นก็เป็นครู
ไม่ทำทำไมแต่ว่าต้องการที่จะจัดภูมิทัศน์ไทยแต่ว่าเราจะอนุรักษ์ไว้
อ่า ครับ มันจะได้มี ของเขาก็ไม่ผสมผสานอ่า
เป็นการอนุรักษ์
ใช่
มิฉะนั้นมันก็จะหมดนะ
จะมันจะไม่หมด
ไม่หมด
<laughs> อุตส่าห์เก็บสะสมมาเลยก็เขา
เราเรียกว่าไม่กีดกันของไม่
ของไม้ใช่
แต่ว่าเราก็ไม่ทิ้งอนุรักษ์ของเขาเพราะเราจะพูดมาเที่ยวมีมาเยี่ยมมีอยู่ช่องประเภทก็ได้
อนุรักษ์ของเขา ของเขา ใช่ใช่ อ่า
มาต้องการชมของเขาก็มี
ใช่
มาชมของไม่ก็มีเลยก็มีในการท่องเที่ยวไล่รูปแบบ
ครับมัน ใช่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 
อนุรักษ์เข้าไป
เนี่ยนี่คือผับเขานะครับผับเขาก่อนนี้มาเป็นตลาดนี่คือนี่ของเขาคือเป็นตลาด
อันนี้ชาวบ้านเนี่ยชาวบ้าน นี่คนที่ เราก้อนผ่านเป็นผ่านใหม่ใช่ไหมทีนี้ก็
เป็นบ้านไม้ครับนี่ครับ
ผ่านใหม่นี่มาหลังนี้เลย
อ่านี่คือบ้านหลังนี้นะครับบ้านนี้เนี่ย
เนี่ยแถวนี้เดี๋ยวพวกมาดูรักไว้
บ้านปัจจุบันนะครับตอนนี้
ปัจจุบันเราจะตั้งแต่อดีตมาเป็นปัจจุบัน
อืม
ทีนี้สะพานนี้มันก็เป็นสะพานใหม่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
มันก็หรือร้อนไปเลย
อืม
แต่ตรงนี้ยังเหมือนเดิม
อนุรักษ์เนี่ยอนุรักษ์ไว้ของเขาหมด
มันนี่เป็นท่าเรือไงนี่เป็นท่าเรือ
อืม
นี่ ด้วยเดียวแต่เองนะความคิดของเองนะคิดอะไรเนี่ย
อืม อืม ครับอืม จัดสวนจัดได้มีซึ่งอยู่ในโครงก็จัดสวนได้นะครับ <laughs> รูปจัดสวนเมื่อไหร่รูปยังอยู่เมื่อไหร่รูปเป๊ะ โฮมสเตย์ต้นแบบครับ มันไม่มีกี่ห้องกับครูข้างบน
มีห้อง
อ๋อหกห้อง
เฉพาะห้องพักห้องคงเป็นห้องนอนห้องเดียว
อ๋อ
มันตลอดเป็นแบบบ้านเป็นห้อง
อืม
ห้อง เจอ10 คนมั่ง8 คนมั่ง 4 คน
อ๋อเลยแต่มาเป็นกลุ่มตัวเลยแต่ได้
ได้ครบตัวสบายเลย มันใหญ่เกิน30
นั่นในพวกว่าใหญ่มากเลยไงต้อง
ถ้า 20พอดี
อ่าใช่
ถ้า 20พอดีเลย
มันไม่แอดเกิน
ไม่โฮมสเตย์เราก็มีมาตรฐานคือ ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่อันนั้น
20เดี๋ยวเราสามารถที่จะ
มันต้องมีมาตรฐานตั้งไว้ตรงนั้นนะนิดนึงเพื่อวันนี้เขาไม่รู้ถึงผมมาได้30-40
มาตรฐานได้
คนมันนี่ตีไม่โป้
ครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีโฮมสเตย์
อืม
สำรองขึ้นมา
อืม
สามารถรับได้เป็นร้อย
ครับ
ในกล่องนี้ จากส่วนใดก็จะมีไอ้เล่ไอ้สิ่งแวดล้อมหรือว่า
<laughs> ครับ สิ่งแวดล้อม
ไอ้สิ่งแวดล้อมหน้าบ้านหลังบ้านเราก็จัด
อืม ใช่ใช่
บ้านใหญ่ ให้ประโยชน์สูงสุดในบ้านหลัง
อืม ในพื้นที่ที่มีอยู่
นี่ตั้งแต่ศาลาท่าเรือนี่
ครับนี่คือท่าเรือ
ท่าเรือศาลาลาวเรือง
อืม
ศาลาลาวโดยเด็กว่าคิดง่ายๆเล็กๆน้อยๆตามอัตภาพของตัวเอง
ง่ายๆครับ
ศาลาลาวเรืองก็ได้ศาลา ท่าเรือก็ได้แต่ไม่ต้องมีเรือจอดนะจะมีเรือไปพิพิธภัณฑ์ก็มีไอพิพิธภัณฑ์
ท่าเรือก็ได้อืม ครับอืม
เพื่อชมพิพิธภัณฑ์มันคือ
อ่านี่ ไปเลย
ก็เรียกว่า
แบบป่านี่แกช่วยเลย
อะไรว่าตัวปลอบปลอบปลอบ
<laughs>
บ้านปลอบปลอบถ้ามาไม่ถึง ถ้าไม่มาตรงนี้ก็มาก็เรียกว่าจะไม่ฮิต
ไม่ได้จ่าย
อยากจะเชิญชวนนะ
ครับ
ลองมาชมมาเลย
เนี่ยเดี๋ยวลงไปเผยแผ่ใน YouTube ไหม
กับนั่นแหละนั่นแหละบ้านคุณเลย
ครับนี่คือมุมกว้างๆของบ้านครูสายันโฮมสเตย์นะครับเนี่ยนี่ต่างหลังนี่ของเกมด เนี่ยครับ แต่ว่ามาเลยอย่ามาเกินสัก40 คนพอนะครับก้าวมา <laughs> ต้องก้าวคิวแล้วครับ
ข้างบนก็เป็นที่พักแล้วครับพักได้
อ๋อ
20 คนอย่างน้อย
อันนี้นี่คือจันบนกับจันบน
จะเป็นโฮมสเตย์
จันบนเหมือนในรูปจันบน